ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ พระแม่ชีศรัทธาญาติโยมเนาะ มื้อนี้ก็โอ้ฝนตก สองมื้อแล้ว บ่ได้ออกบิณฑบาต เนาะ บ่ได้บิณฑบาตก็กินคือเก่าเนาะ คนต้องกินคู่มื้อ นะ ประวัติมานั่ง บ่กินแล้วก็บ่เอาออก บ่เข้าแล้วบ่เอาออกก็ตาย เอาเข้าแล้วบ่เอาออกก็ตาย นะ ยาก นะ เที่ยวกินเที่ยวขี้อยู่นี่แหละนะ นี่แหละเพิ่นว่า ประวัติมานัง ว่าซั่น เวียนเข้าเวียนออก เนาะ ยากนำกินนี่ยังบ่พอเลย ยากนำแนวอื่นอีกบัดนี้ ฮะ ยากเกิดเป็นคนมา ยากน้ำกินยากน้ำปากยากน้ำดากยากน้ำก้นเนาะ มันก็ยากเลยยากน้ำมองอยู่มองเศร้า ยากยากเกิดมาตาย เกิดเราต้องตาย เกิดเราต้องเจ็บต้องแก่ต้องตายเนาะ นี่เป็นสัจจะเป็นความจริงเนาะ ไม่มียาอะไรรักษา การเกิดการแก่การเจ็บการตายของ ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่เนาะ แต่ใจเนี่ยมีธรรมรักษาเนาะ มีธรรมะเนาะ โรคของกายเนี่ยใช้ยาเนาะ ใช้อาหารใช้ซากพืชซากสัตว์รักษา เวทนาทางกายเนาะ แต่โรคทางใจเนี่ยต้องธรรมะโอสถเนาะ ไม่ได้เกี่ยวว่าบวชหรือไม่บวชนะ ไม่ได้เกี่ยวว่ารวยหรือจนนะ ความทุกข์นี่ย่อมมีอยู่ เนาะ คนดีก็ทุกข์แบบคนดีนะ คนชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่ว คนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยคนจนก็ทุกข์แบบคนจน โลกนี้ เต็มไปด้วยทุกข์ นี่ ทุกข์เพราะการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ทุกข์เพราะความคิดนี่ก็อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าทุกข์เพราะ เป็นทุกขสัจจะ ทุกข์เพราะคิด คิดเพราะเกลียด ทุกข์เพราะเกลียดทุกข์เพราะรัก รักก็ห่วงเกลียดก็ อยากเอาออก ทุกข์เพราะความไม่พอใจนี่ทุกข์พวกนี้นะ โอ้เป็นจะสร้างขนาดนี้สร้างเจ้าของ ทุกข์ผู้อื่นเหมือนทุกข์เจ้าของแม่ นะ มันมาบอกว่าง่ายๆหรอก ทุกแนวนี้พวกนั้น ทุกข์เพราะอารมณ์ ไม่ได้ทุกข์เพราะความลำบากเด้ ทุกข์เพราะอารมณ์เนาะ เอาออกว่าเป็นแล้วนะ ทุกข์คักทุกข์แน่เกิดมา ปานนั้นยังบ่เข็ดบ่หลาบอยู่เด้บัดนี้ เฮ็ดไหนน้อสิพ้นทุกข์ว่าซั่นบัดนี้จมเด้ อยากพ้นทุกข์ นะ อยากพ้นทุกข์แต่ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุของทุกข์มันก็ไม่มีทางอะเนาะ เพราะฉะนั้นนะ พระพุทธเจ้าสอนอาวุธคือสติปัญญาเนาะ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนี่คือหนทางพ้นทุกข์หรือเรียกว่ามรรคนะ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเนาะมันทุกข์อะไรมั่งวินาทีหนึ่งมันทุกข์เพราะอะไรมั่ง นะ คนเราเนี่ยโอ้ยสารพัด นะ อย่างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เราเนี่ยโอ้ นะ มีคนมาอยู่ร่วมกันเนี่ย200 กว่าคนเนี่ยโอ้ นะ หลวงตาก็ทุกข์เหมือนกันแหละนะ ทุกข์เพราะทำกุฏิไม่ทันนะ ทุกข์เพราะจะหาอะไรมาให้กินเนี่ย นะ แต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละวันเนาะ กินข้าวก็ยังไม่พอมีกาแฟด้วยนะ ตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟแก้ง่วงว่างั้นเพิ่งตื่นนะ เห็นไหม เพิ่งลุกจากที่นอนนะ กินกาแฟแก้ง่วงก่อน มันก็ตลกดีเหมือนกันนะ สารพัดสารเพ แต่ละวันแต่ละเวลา เนาะ ทุกข์เพราะอากาศ ฝนตกนี่ก็ทุกข์อีกแล้วบ่นอีกแล้วมนุษย์ อากาศหนาวก็บ่นอีกแล้วนะ นั่งซื่อๆกับว่าหลวงตาบดีก็มีเลยบางคน ง้อจะเป็นบดีเนาะพระองค์นี้ว่าซั่น ว่าเศร้าว่าเลย เว้าแล้วเนาะ แต่มาเว้าก็จะมีอิ่มซิมอยู่สิก็เลยเว้า ฮะ ให้ด็อกเตอร์ว่ามาเว้าแทนนะ ฮะ ถ้ามาเว้าแล้วนี่ก็เฮ็ดจังไดมันสิมีขนมกินเนาะ ฮะ หลายคนจะได้กินหลายเอาไปได้บ่เนี่ย ฮะ เมื่อละ 20,000 30,000 เนาะ ลองต่อมือ เฉพาะค่ากับข้าวให้มื้อเช้าเด้ เอามาจะใส่แล้วสวนยางก็บ่มีน้องด็อกเตอร์เนาะ กินอย่างนี้บ่พอนี่เฮ็ดมองให้อยู่อีกบ่เนี่ยหาเงินมาซื้อเหล็กซื้อปูนอีก ปาดโธ่ หาเงินซื้อเหล็กบ่พอได้บ่เนี่ยหากาแฟเงินซื้อกาแฟอีกบ่เนี่ย ด็อกเตอร์เอ้ย ปานนั้นมันยังจมว่าเฮาบ่ดีอยู่เลย ผู้ลางคนว่า มันจะแม่นอยู่หรอกบ่ถือใจ อันถือใจก็ย่องได้บ่ อีหลีด็อกเตอร์ มีสองอย่างมันเถอะ ใจนี่โอ้แน่นอนใจมนุษย์ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเนาะด็อกเตอร์เนาะ กินอย่างยังบ่พอเลยลุกขึ้นไป ไปตรวจเบิ่งเด้อในกระเป๋าแม่ชีนั่นว่ากูย่านมันบักซุ่งอยู่ หิวจนหลังโกงหมดเลย นี่เพราะว่าการเป็นอยู่ก็อยู่ยาก เสื้อสิตายเนาะ เบิด ปลาเป็ดจักโตเบิดป่าจักสาบ่เนี่ยเนาะเบิดเขาจักเหล้าบ่เนี่ยฮะ เห็นบ่ มันก็มายากถ้าเกิดมาเป็นคนฮะ ปานนั้นพันยังอยากเกิดอยู่ได้คน อยากเกิดแล้วยังบ่พอยังบ่อยากตายมัน นี่แหละมองมันยาก ฮะ อยากเกิดแล้วบ่อยากตาย แค่มันห่วงไว้หยังก็รอเนาะเห็นบ่ด็อกเตอร์เนาะ ฮะ ด็อกเตอร์เคยเป็นเด็กน้อยบ่ ฮะ เคยอยู่บ่ ไม่แม่นบ่ เอามาให้เบิ่งเลยนะ <laughs> เกิดมาก็บ่เคยมีอายุหลายปานนี้เนาะ โอ้ยเนาะ เห็นบ่คันบ่ทันตายสิหลายขึ้นกว่านี้มัน อายุเนี่ย ยังจะเห็น ความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ เพราะว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ความเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้เขาเป็นเด็กน้อยเนาะ นั่นนี่มันหัวเริ่มล้านแล้วผมก็เปลี่ยนสี ป้านน่ะพอยังขึ้นไปทางหน้าอยู่เลย <laughs> โอ้ยนะ เฮ็ดยังไงล่ะ ใกล้สิสารภาพละสารภาพต่อธรรมชาติ แต่ปานนั้นเพิ่นยังยอมบ่ยอมรับอยู่เด้ บ่ยอมรับกะยาแล้ว มันบ่ได้รับรู้นำในธรรมชาติ เขาไม่รับรู้ด้วย ธรรมชาติมันเป็นความจริง โลกไม่ได้เป็นไปตามความคิดแต่เป็นไปตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนพวกเราให้ฝึกอานาปานสติ ฝึกสติเนาะ เจริญสติ นี่คือพรที่พระพุทธเจ้า เอาไว้ให้พวกเราเป็นสมบัติอันประเสริฐ อันเลิศ นะ อย่าลืมลมเนาะ อย่าลืมลมหายใจ ขาดอะไรก็ ไม่กินข้าวก็หลายวันอยู่นะ อยู่ได้หลายวันอยู่ไม่กินน้ำก็อยู่ได้หลายวันนะแต่ไม่ได้กินลมเนี่ย <laughs> อยู่ไม่ได้หลายวันนะ เพราะงั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ อานาปานสติเห็นไหม ปานะหรือปราณแปลว่าชีวิตเนาะ ชีวิตชีวิต เกิดมาอย่าเสียเวลา เราเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา อย่าทำเหยียบย่ำขาดทุน ในภพอันประเสริฐนี้ น้อมนำเอาพระธรรมคำสอน ผู้ใดสิดีสิชั่วก็ย่าหัวไปเถอะเวย เจ้าของก็ฝึกเจ้าของให้มันดีครับเพราะอะไร อย่าไปเที่ยวแก้ไขแก้ที่ใจตัวเองเด้อ ขอ ฝากไว้ทุกเช้าเนาะ อีไม่ไปใส่ก็บ่เห็น ส่งเมซี่มาเมื่อวาน เมื่อไหร่ ว่า เที่ยวไปเที่ยวมา เขาบอกอยู่ว่าบ่มีหม่องอยู่ว่าซั่น เนี่ยมันยังมาอยู่มันยังเมื่อไปส่งอีก นะ นี่แหละคน หัวม่นข้อกิว นะ คน เนาะ ยากมันจะคนยากมันจะใจคน นะ ใจเจ้าของก็ยากก็แห้งแล้วเนาะไม่ใช่พ่อใหญ่ใบเนาะ อ้าวตั้งใจละพร อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังสาธุ หลายๆครับ